สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับร้านภูมินทร์แทรคเตอร์ สาขาอำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานี ตอนนี้ก็ใกล้จะเปิดหีบอ้อยแล้วนะคะ ใครที่กำลังมองหาคีบนะคะ ที่ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์ สาขาอำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานี มีหลายตัวให้เลือกนะคะ ตัวนี้จะเป็นคีบนาซ่านะคะ เปิดราคาอยู่ที่ 185,000 บาทนะคะ ปากคีบสวยนะคะ พร้อมใช้งานครบชุดนะคะ นี้เป็นคีบปัญญาประดิษฐ์นะคะ ปากคีบสวยเหมือนกันนะคะ ครบชุดพร้อมใช้งานค่ะ และตัวนี้จะเป็นคีบสามารถเกษตรยนต์นะคะ เปิดราคาที่ 175,000 บาท คีบพร้อมใช้งานนะคะ ครบชุดนะคะ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม 0650470370 0817294501 หรือเข้ามารับชมสินค้าได้ที่ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์ สาขาอำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานีนะคะ ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์ยินดีให้บริการขอบคุณนะคะ และฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ